อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของสาวๆแบ็คพิงค์กันสักหน่อยค่ะทั้งยอดขายล่าสุดของน้องลิซ่าใน ktown4u นะคะแล้วก็คลิปโฆษณาค่ะของพี่ซูที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะโดยตอนนี้ค่ะยอดขายของลิซ่าก็ปังมากๆนะคะเพราะว่าทะลุนะคะ 249,000 อัลบั้มใน ktown4u ไปแล้วค่ะก็ส่งผลให้เธอนะคะเลื่อนจากอันดับที่ 6 ค่ะมาอยู่ในอันดับที่ 5 นะคะของยอดขายอัลบั้มศิลปินเดี่ยวค่ะทั้งหมดใน ktown4u ที่เคยมีมาแล้วนะคะรวมทั้งฝ่ายหญิงและก็ฝ่ายชายแล้วด้วยนะคะซึ่งก็อัลบั้มเดี่ยวของคังแดเนียลนะคะที่ชื่อว่า Yellow ค่ะของเขาเนี่ยมีอยู่ที่ 248,000 อัลบั้มนะคะดังนั้นค่ะตอนนี้ของน้องลิซ่าก็ผ่านคุณคังแดเนียลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าค่ะลิซ่าค่ะเหลืออีก 4 ด่านหินนะคะก็มีของฝ่ายชายค่ะที่น่าโหดมากเลยนะคะก็คือของคุณแบ็คฮยอนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขามีถึง 3 อัลบั้มด้วยกันนะคะตั้งแต่อันดับที่ 4 นะคะอย่างแบมบี้แล้วก็มี City Light นะคะรวมไปถึง Delight ค่ะที่มียอดขายนะคะสูงสุดของเขาค่ะที่เคยทำเอาไว้ได้นะคะถึง 616,000 อัลบั้มเลยทีเดียวนะคะก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะอันนี้เป็นยอดขายนะเฉพาะใน ktown4u เท่านั้นนะที่มีการจัดอันดับกันนะคะแอดเอามาให้ดูเปรียบเทียบตรงนี้แล้วกันนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะซึ่งก็จะเห็นด้วยนะคะว่าของโรเซ่นั้นทำเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะของเธอค่ะอยู่ในอันดับที่2นะคะทำเอาไว้อยู่ที่ 390,000 อัลบั้มค่ะก็เอามาให้ดูแล้วกันนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะค่อยๆไต่อันดับผ่านไปแล้วกันนะคะตอนนี้ค่ะเหลือของคุณแบ็คฮยอนเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละขั้นนะเขามีถึง3อัลบั้มด้วยกันนะที่ต้องบอกว่าหินมากๆค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะก็เลื่อนนะมาอยู่ในอันดับที่5แล้วนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเหมือนกันนะเพราะว่านี่เพิ่งจะเปิด Pre-order เองแค่ไม่กี่วันเองนะคะก็มาปรบมือรัวๆนะคะให้กับความปังของน้องลิซ่าได้เลยค่ะส่วนอัปเดตเรื่องราวอื่นๆนะคะแอดก็เห็นมีคลิปโฆษณาของพี่ซูนะคะที่เป็นภาคต่อโฆษณาของitmichaaค่ะที่หนก่อนเนี่ยเธอมาเล่นซ่อนแอบใช่ไหมมาคราวนี้ค่ะมีความซนเพิ่มเติมนะคะมารับบทเป็นเบลบอยด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งภาพของเธอค่ะก็ออกมาก็น่ารักมากๆเลยนะคะแอดก็เลยเอามาฝากด้วยค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า